เราไปที่จังหวัดลำปาง จังหวัดลำปางอันนี้ก็ โอ้เป็นศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย ก็ดำหัวช้างดำอะไรกันก็มีการแสดงกันอะไรกันชาวบ้านก็เที่ยวกัน นี่ขนาดมีเป็น ทั่วประเทศแล้วนะครับ ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยก็ใช่ย่อย คนเที่ยวกันตึม นะครับ ผู้สื่อข่าวเขารายงานกันมานะครับที่ศูนย์ อนุรักษ์ช้างไทย ได้จัดกิจกรรมปีใหม่เมือง นะกับช้างกับเขาบอกกับช้างไทย ช้างไทยนะครับคลายร้อนให้กับช้าง เมื่อ เมื่อวันนี้อันนี้อันนี้วันนี้เองวันที่สิบสี่นะครับ ผู้สื่อข่าวก็ได้เดินทางไปร่วมสังเกตการณ์แล้วก็ไปเที่ยวด้วยนะครับไปดูว่าที่ สถาบัน คชบาลแห่งชาตินะครับ ในพระอุปถัมภ์ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย ตำบลเวียงตาลอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปาง ใครที่ผ่านไปจะไปเชียงใหม่นี่จะเห็นอยู่ ถ้าขาไปนี่ก็อยู่ขวามือนะครับอนุรักษ์ช้างไทยเขาได้จัดกิจกรรม ปีใหม่เมืองกับช้างไทยนะครับ ในระหว่างวันที่สิบสองถึงวันที่สิบหกเมษายนมีไปจนถึงวันที่สิบหก นะครับไปเที่ยวกัน นะครับจะไปเที่ยวเชียงใหม่ก็แวะเที่ยวสักนิดก็ได้นะครับ โดยในแต่ละวันนั้นก็จะมีกิจกรรม สามรอบ รอบแรกก็คือ สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วก็ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ซึ่งกิจกรรมก็ประกอบไปด้วยขบวนแห่สงน้ำพระ อุโมงค์คลายร้อนอุโมงค์น้ำคลายร้อน กาดมั่วเจ้าจางนะครับอ่า นี่ แขวนกระดิ่ง ระฆังแล้วก็สะเดาะเคราะห์ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมสนุกใน รอบสาธิตกิจกรรมของช้างด้วยนะครับ แล้วก็มีการส่งน้ำพระทำบุญช่วงเทศกาลสงกรานต์ ทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมและขนบประเพณีธรรมเนียม ของท้องถิ่นในช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือปีใหม่เมือง ของชาวภาคเหนือ แล้วก็เป็น เพื่อเป็นการคลายความร้อนให้แก่พี่น้องประชาชน ที่สุดของมันก็คือ ให้พี่น้องคนไทย นะครับโดยเฉพาะภาคเหนือได้ร่วมกันอนุรักษ์ประเพณีสงกรานต์กันไว้ ปีนี้ต้องยอมรับนะครับยอมรับกันจริงๆว่า ยิ่งใหญ่จริงๆหลายจังหวัดไม่ใช่จังหวัดเดียว แต่ที่แพร่นี่ ดูแล้วนี่มัน สุดยอดครับนะติดตามกันไปนะครับ สิบหกเด่นชัย สิบเจ็ดในเมืองนะครับในเมืองนี่อย่าลืม นะครับ ในเมืองนี่สนุกสนานแน่นอนก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับที่จังหวัดแพร่ ปีนี้ยี่สิบเอ็ดขบวน นะแล้วก็มีสิบสองเวทีถนนแคบไปหน่อยนายกโชคชัยต้องขยายถนนแล้วมั้งครับหรือไม่ก็ขยาย ที่เล่นเดินน้ำ กว่าขบวนจะเข้าไปถึงเนี่ยมันก็นอน น่าจะ เที่ยงคืนนู่นนะครับเนาะยี่สิบเอ็ดขบวนไม่ใช่ย่อยๆนะครับอันนี้ที่จังหวัดลำปางศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยครับเชิญแวะเที่ยวได้นะครับ
สนับสนุนข่าวโดย พันล้านป้าย รับผลิตสื่อคัตเอาต์ขนาดใหญ่ ป้ายไวนิล ป้ายไวท์บอร์ด ป้ายฟิวเจอร์บอร์ด สติ๊กเกอร์ฉลากสินค้า สติ๊กเกอร์ติดรถยนต์ รับออกแบบและผลิตป้ายทุกชนิด พร้อมทีมงานติดตั้งอย่างมืออาชีพ สีทน อยู่นาน งานดี ต้องที่พันล้านป้าย โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด แปด หก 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 เก้า เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง สาม สอง สาม สอง เจ็ด สอง ศูนย์